ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ข้าพระพุทธเจ้า นางสุริมาสุทธิสัมพัฒน์ประธานคณะกรรมการฝ่ายศาสนาและพัฒนาจิตใจ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในนามของพุทธศาสนิกชนชาวไทย ทั้งปวง มีความปิติปราโมทย์และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ อเนกประการด้วยพระราชหฤทัย อันเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา พสกนิกรทั่วทั้งแผ่นดิน เป็นที่ประจักษ์ซาบซึ้งในดวงใจปวงประชาทุกหมู่เหล่า พระเกียรติคุณเลื่องลือไกล ตลอดถึงนานาชาติ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ในวาระอันเป็นสุภมงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้าในนามพสกนิกรชาวไทยที่เป็นพุทธศาสนิกชน ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดอภิบาลและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณกระจรกระจายแผ่ไพศาล ทั่วทุกทิศานุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และเหล่าพสกนิกรชาวไทย ตราบจิรัติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ